นักแข่งชนกันครับ เอฟ ดับเบิลยู ชายสี่กับ EXP ดิวทันไหมทันไม่ทันทันไม่ทันยังทันอยู่ไม่น่ารอดนะจังหวะนี้รอดได้นี่คือปาฏิหาริย์เอาวะมา ท้ายเมื่อกี้ใครได้แชมป์นะชายสี่ดูชายสี่เขาจะมาเล่นเฉยๆหรือจะมา test เข้า clan นะ เดี๋ยวถ้าเขาได้แชมป์อีกแชมป์หนึ่งก็เดี๋ยวทักไปนะ เฮ้ยเดอะเอสมาด้วยว่ะโอ้โห EXP เดอะเอสห้าม มาโชว์ไม่ตึงไม่ได้นะโดนสั่งซ่อมนะครับ นักแข่ง EXP ใครเข้ามา test เนี่ยไม่โชว์ไม่ตึงเนี่ยโดนสั่งซ่อมแน่นอน ไม่บอกเลย โอ้ลายเครื่องบินสวยมาก ไม่ค่อยได้เห็นนะลายเครื่องบินแบบนี้ พี่ดิวลงทางด้านของแท่นหรือเปล่า จี จี ลุก ไม่รู้ลงลงระหว่างกลางนะจริงๆเล่นโซโล่นี่ไม่ต้องใช้ของเยอะนะจริงๆแล้วต้นเกมลงแบบ โซนที่ไม่มีคนเยอะ น่าจะได้อยู่ โหจีโน่ชิวเลยอะแมนมอสไม่มีคนกับหนังอะไรอะหนังไข่หมาดำโอ้โหชื่อแต่ละคน ไปยังไงดีตรงนี้ยิงกันไปดูกันหน่อยหอยสัง ล่างทรงโอ้โหไม่ได้เล่นครับหอยสังล่างทรง มาอีกแล้วฮะ น้องแก้มโอ่ง จัดเข้าให้ ข้างหน้าข้างหน้ายิงกันอยู่หรือเปล่าโซนไหนอุ้ยทำไมตรงนี้เยอะจังเลยอะ โซนนี้เงียบเหงาโซนนี้ยิงกันอยู่แล้วโซนเนี้ยโซนเนี้ยแบบนี้ทำอะไรโอ้โห ไม่รอดครับ เอาจริงนะมันมีสองชีวิตน้องๆวางแผนได้อาจจะลงงัดตั้งแต่ชีวิตแรกแล้วชีวิตสองก็เป็นเล่นเดินเกมปกติ ลิสต์แค่เฉพาะซับหรืออ๋อไม่ใช่ครับ คนที่ส่งโปรไฟล์มาตั้งแต่แรกเนาะที่ส่งมา test อะที่พี่เปิดรับคนเข้า clan อะ เออถ้าแบบพี่ดูแล้วมันผ่านอะพี่ก็ให้ยศเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น supporter นะ เอ็ก พี จะมีสปอนเซอร์ใหม่ฮะมีคุยคุยอยู่ครับ มีคุยคุยอยู่นะฮะ เออเอสมาอ้าวเดี๋ยวเอสมามาดูหน่อยดิ ตึงอ้าวพี่หินตายอีกแล้วอ้าวเรียบร้อยเดอะเอสโอ้โหทักปุ๊บตายปั๊บเลยฮะแต่ยังยังมีอีกชีวิตหนึ่งนะ โอ้โหเอาโซเนียอย่างนี้ก็ตายเลยครับจิกพง เรียบร้อยโอ้โห damage เหมือนมันมัน เหมือนมันเข้าช้า พี่โดนบ่อยฮะใน rank อ้าวยศจีโน่ดีดอย่างนี้ ดีดอย่างนี้แล้วยังสวนโอ้โหไม่รอด ซูซูรันเจอระเบิด แฟตฟีดเข้าไปต้องออกแล้วฮะโอ้โดนพี่เดียวยิงอีกแล้วอ้าวเห็นเห็นไปดัก stream หรือเปล่า พี่ลูกก็จัดให้อีกหนึ่งครับ อาราเล่ไก่หมาดำโอ้โห แหม ชื่อเหมือนน้องหินเลยเอ้ยไม่ใช่ ดีจีลุกขับรถหาเลยหรือเปล่า แถวนี้มีตัวนะ แล้วนี่ฮะ คนเดิมที่เคยเจอกันแล้วแล้วลุกลุกตัวทองแล้วยังไงยิงไม่โดนโอ้โอ้โหลุก ลุกจะมีอีกชีวิตหนึ่งนะ เดอะเอสเรียบร้อยเดอะเอสไปแล้วฮะใช้ไปสองชีวิตแล้ว น่ะ ซี จี ลุกกลับมาเหมือนเดิมครับ อ๋อน่าจะไหว อีกชีวิตหนึ่งอันนี้ก็ชีวิตสุดท้ายแล้วฮะ อ๋อน่าจะไหวไหวไม่ไหวเดี๋ยวรอดู อ๋อขอพันยาก่อนนะตรงนี้คนเยอะเหลือเกิน มาแล้วฮะ เซแฟน เซแฟนอ้อมอ้อมขวา กระโดดม้วนปุ๊บยิงเรียบร้อยครับป๋อไม่น่าจะไหวแล้วตอนนี้ <laughs> แกนเข้าได้ไหมครับ ฮะเข้าได้หมดครับผมถ้ากดเข้าห้องทันเนาะมี test ไหมอันนี้เกมสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ test มาหลายเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันฟิวก๊อตไปไหนฟิวก๊อตน้องพักแข่งแล้วนะครับ จะเข้าดิส supporter ครับ อ๋อเราเรากด supporter แล้วเหรอ ผมเข้าดิสไม่ได้เลยหมุนหน้าดิสในหนึ่งชั่วโมงแล้วอ้าวเป็นที่เน็ตหรือเปล่าอ้าวก๊อตมาจบอันดับที่เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เนี่ยก๊อตมาได้ลุ้นอยู่นะ test มาจะสามชั่วโมงแล้วนะอันเนี้ย จ่ายสี่ขับรถหาคนเลยว่าสามคิวแล้ว เขาไม่เอานกมานะทุกคนดูดิเอาเซตระเบิดมา เป็นไงต้นเกมก็คือมันมีสองชีวิตใช่ป่ะมันก็เสี่ยงลงได้ลงช้าๆได้อะ ดูดิ ไม่เอานกมาโซโล่อะ เอาระเบิดมาโคตรคุ้มอันนี้แข่งอะไรอะอันนี้ test คนเข้า clan ครับ ก็เป็นประมาณ feel แข่งๆอ่าจะได้ได้ feel เหมือนตอนแข่งเลย จะตื่นเต้นนิดนึง เอาดิวดิวดิวกระระเบิดปุ๊บ อยู่ห้าคิวเหรอ
ขออนุญาตทำมาหากินนิดนึงนะครับ ช่วยแฟนขายสบู่ก่อนนะครับผมก็วันนี้มีสบู่เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นสบู่รักษาสิวโดยเฉพาะเลยนะฮะใครที่เป็นสิวและเกิดสิวได้ง่ายนะครับ เอาไปรักษาสิวได้ ป้องกันไม่ให้เกิดสิวได้นะครับ ตัวนี้มีเลขจดแจ้ง ถูกต้องชัดเจนนะครับผมไปเช็คได้เลยนะฮะเป็นผลิตจากโรงงานที่หลาย ๆ แบรนด์แบรนด์ใหญ่ๆเขาผลิตกันนะครับผมสารสกัดแต่ละชนิดเนี่ยคุณภาพแน่นอนนะครับเป็นออร์แกนิกธรรมชาติด้วยนะครับผมเพิ่งเข้านะครับ อันนี้หนึ่งลังแล้วก็ข้างในอีกประมาณ ยี่สิบกว่าลังนะครับ อยู่บ้านนู้นอีกนะครับ ก็ฝากด้วยทุกคนนะครับ ถ้าใช้แล้วไม่หายนะครับ ใช้ไม่ดีขึ้นยินดีคืนเงิน ทักเพจมาได้เลย exp Channel นะครับ จัดส่งให้ฟรีตอนนี้นะครับ ปกติขายใน Tiktok แฟนผมขายใน Tiktok หรือว่า Shopee ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอ่ะดูหน้าผม หน้าผมนี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไร ก็ ไม่ได้หล่อนะ แต่ก็คือหน้าไม่มีสิวนะฮะไม่มีสิวเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขาวนะครับ ใช้บ่อยๆแล้วหน้าดีขึ้นจริงนะครับ เมื่อก่อนหน้าผมเป็นสิวตรงนี้เยอะนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมจุดด่างดำที่มันเป็นดำแบบจ๋าๆมันก็เริ่มจางลงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำความสะอาดสม่ำเสมอไงเช้าเย็นแล้วก็ก่อนนอนอย่างเงี้ยนะครับมันช่วยเคลียร์ความสะอาดสิ่งสกปรกบนใบหน้าเนาะแต่ละวันก็มีฝุ่นมีอะไรเต็มไปหมดเลยหน้าเรานะครับ เวลาพี่นั่ง stream เนี่ยก็ ก็ ล้างบ่อยนะฮะรู้สึกหน้ามันไปล้างทันทีเลยนะครับเพื่อไม่ให้หน้าเราเกิดสิวนะครับผมก็ความใสเหรอก็อาจจะใช้เวลานะครับแต่ว่าสิวเนี่ยช่วยป้องกันได้ดีแน่นอนนะครับใครทักมาวันนี้หรือว่าช่วงนี้นะครับทักมาที่เพจ exp Channel นะครับซื้อหนึ่งผมแถมให้สองอ่าถ้าเป็นลูกเพจของ exp Channel ทักข้อความให้เลยนะฮะจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้สามก้อนเออโคตรดีพี่บอกไว้เลยนะครับ
ว่าเอาว่าขึ้นที่สูงเลยว่ะปึ๊บปึ๊บ ฮะ ขึ้นขนาดนี้เหรอเอ้ายังไง โอ้ดูความเป็นลิงของพี่ดิวครับวันนี้ ปึ๊บ เอาราชันจบยี่สิบเจ็ดครับ เจอกับ เอ ดับเบิลยู ชายสี่ โอ้โหโดนเคาะแล้วแดดเล่นอย่างนี้เลย เอ้ยดูความผิวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เกือบตายดิวมึง แม่ โอ้แต่สเต็ปมันดีมากมันกระโดดถอยหลังกระโดดยิงโอ้โห เล่นสเต็ปเหมือนใครนะเหมือน xpension ช่อง EXP อ่ะใช่ป่ะทุกคน คุ้นๆสเต็ปเนี้ย เออพี่ก็ว่าอยู่เขาน่าจะดูช่อง EXP บ่อยไอ้น้องคนนี้ มาแวกนะระวังฮะเอ้าสุสุรันจบยี่สิบห้าครับเจออาราเล่เข้าไป อยู่เท่าไหร่ก็ได้ ถึงจะเข้าได้ครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ อายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด อ้าว คือระเบิด โดนะภูรินภูรินก็ยังลุ้นเข้าแคนอยู่นะ ได้ไปแล้วหนึ่งโบย่าอีกโบย่าจะได้หรือเปล่าแล้ว เหมือนจะเอาคืนโอ้โดนขยับเล่นแล้วเจอโฟโมโอไลออน ม้วนแล้วถอย กระโดดยิงป้าบป้าบใครจะรอดแล้วมีโอไลออนม้วนหลบหนึ่งจังหวะแล้ว อุ้ยเกือบตายเรียบร้อยเจก๊อตเจอพี่ดิวเอาไม่ใช่นะ ภูรินภูรินยังลุ้นอยู่นะตอนนี้ ขังตัวเองไว้เอ้าแล้วใครโดนเปิดล่า โอ้โหคู่นี้ยังไงครับแล้วชายสี่ยังก๊อตยังต่อเนื่องนะยิงลีโอ จบอันดับที่ยี่สิบเอ็ดแล้วภูรินโดนนวดเรื่อยๆและหลังเข้าด้วย โอ้เรียบร้อยครับตัวทองครับภูริน ไปสู่สุคติครับโอ้โหก๊อตมาก็เสียชีวิตไปเหมือนกันเอาเรียบร้อยหายหมด หายหมด อันนี้ อาราเล่จบอันดับที่สิบแปด เหลือชายสี่โอ้โหนักแข่ง นักแข่งมา test clan พี่อะน้องๆ ชายสี่นี่เอาไปหนึ่งแชมป์แล้วนะ อ่าพี่ดิวจะรอดหรือเปล่าเจอสเต็ปราชาแคทยิงระเบิดใส่โอ้โหยิงเขายังไงให้เลือดหาย เลือดเขาไม่ได้หายเลือดตัวเองหาย กี่คิวผ่านเอาไม่ได้ดูคิวครับได้สอง Booyah ก็เข้าได้เลย ศูนย์คิวก็ได้หนึ่งคิวก็ได้นะครับ มาแล้วพี่ดิวเขาเล่นแบบต่อเนื่องเราก็โดดสลิงมายิงแบบนี้ คู่ต่อสู้ไม่รู้ตัวโอ้โหเรียบร้อยอยู่ๆก็นอนโรงพยาบาล เออ ไปดูชายสี่หน่อย ชายสี่ห้าคิวแล้วจะเข้าวงได้หรือเปล่า เอ้าเครื่องดีดใครไม่รู้ขออนุญาตดีดเข้าวงไปก่อนแล้วกันนะ หลังมีฮะชายสี่ เลิฟเลิฟ ออมอินจบอันดับที่สิบสาม อ้าวดิวยังรอดนะรอบนี้เข้ามาถึงวงสุดท้ายนะพี่ดิว พี่ดิวกดไปสิบเอ็ดแล้วเหรอ เฮ้ย test clan EXP นะอันนี้ ไอ ดี ดิวก็เป็น ไอ ดี แข่งไม่ใช่ ไอ ดี แข่งนะหมายถึง ไอ ดี ที่ไว้ใช้แข่ง เอาเรียบร้อยเลยโอ้โห เอ็ม เค ซี จบอันดับสิบเอ็ด อีก ไอ ดี ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งของดิวเข้า EXP อยู่แล้วอันนี้ ไอ ดี เนี้ยอยู่ใน clan ไททานิกนะเออเดี๋ยวถ้ามัน test ผ่านอาจจะ ได้เข้านะครับ อ่าไม่ได้แบบเป็นนักแข่งก็จะได้เข้า clan พี่ง่ายๆนะครับต้อง test ด้วย <laughs> โอ้โหเหลือแปดคนแล้วฮะตอนนี้ ชายสี่กำระเบิดอย่างนี้ไม่รอด บุ้มโอ้โห จะเข้าวงได้หรือเปล่าวงไกลพอสมควรด้านหน้ามีลูกแมวเขาดักไว้อยู่ เขามีรถเอาดีดดีดดีดอย่างนี้เรียบร้อยครับโอ้โหดีดให้ชายสี่เห็น ชายสี่เห็นที่ไปแล้วฮะเดี๋ยวต้องไปใช้เครื่องดีดเหมือนกัน นี่ฮะขอใช้แทนแล้วกันนะ ว่าอย่างนี้ดีดไม่ได้ ดีดไม่ได้นะเนี่ย ต้องเจาะทิ้ง โอ้โหจะทนวงไหวหรือเปล่า เข้าทันไหมโอ้พี่ดิวกดจับเลยว่ะ พี่ดิวกดจับเลยว่ะ พี่ดิวกดจับเลยว่ะ มีชายสี่แล้วมีคนดีดขึ้นมาดิวโดนเคาะอู้เกือบตาย เอาเอาหูยเกือบ ถ้าดิวโดนสวน มีช็อกกับพี่บอกไปมีหัวร้อนแน่นอนอ้าวแล้วชายสี่ดีดขึ้นมาอย่างนี้ ดีดขึ้นมาอย่างนี้แล้วดิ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 วชุบตัวเอง ทันไหมทันไม่ทันทันไม่ทันยังทันอยู่ เอาโดนไฟโดนไฟโอ้โหสเต็ป ไม่น่ารอดนะจังหวะนี้รอดได้นี่คือปาฏิหาริย์นักแข่งชนกันครับ เอฟ ดับเบิลยู ชายสี่กับ EXP ดิวปาระเบิด แฟดฟีดไป แล้วตั้งไอ้วอลปิดซ้ายแล้วชายสี่ตกโอ้โหโอ้โหตรงนี้มันเล่นยาก โอ้ขึ้นไปเล่นข้างบนเถอะนะ โอ้โหชายสี่ โดนสวนไปเม็ดสองเม็ดไม่ตายครับ ดิวมาเล่นมุมขวา ปาระเบิดกัดก่อน แล้วเคาะเคาะเคาะ แต่ยังไม่ดาว แล้วเคาะเรื่อยๆยังไง ไม่โอ้โหเอาจนได้ครับพี่ดิวครับโอ้โห โซโล่จัดไปสิบสี่ kill แล้วคนเดียว one on one นะ แหมถ้า kill ขนาดนี้ให้แชมป์เดียวได้เข้าเลยทั้งนั้นอ่ะ เอาว่า kill สุดท้ายของพี่ดิว แล้วได้ Booyah แล้ว โอ้โห สวนเต็มเหม่งฮะ แล้วไม่ให้ชุบ ดูขวดตีนด้วย นี่เอ้าเอาเขาแดดครับ เขาแดดหนีครับโอ้โหไงชะล่าใจแล้วเดี๋ยวดิวแพ้เนี่ยบอกเลยมีหัวร้อน อ่า ติดเล่นไง ฮึบฮึบ ฮึบฮึบล่อกระโดดล่อครับยังไงครับ อุ้ยอุ้ยสวนไปนิดนึง ฮึบฮึบฮึบอุ้ยสวนไปอีกเม็ดนึงแลกกันไป ดูความคล่องตัวแล้วโดนกำลังระเบิดตัวเองหรือเปล่าไม่โดน ปาระเบิดย้อยไป ซ้ายย้อยไปขวาไปตรงกลางแล้วแดดมาแล้วปุ๊บปุ๊บสวน ยิงแล้วโอ้โห เฮ้ย มันใช่คนหรือเปล่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าน้องๆมันตึงเกินไปหรือเปล่าวะไอ้ดิวเนี่ย สิบห้า kill โซโล่เล่นยากนะสิบห้า kill เนี่ย หมายถึงในห้องที่แบบมีแต่นักแข่งหรือว่า เป็นตัวตึงๆทั้งนั้นมีแต่ปีศาจนะ โอ้โห ชายสี่เอาไปหกนะครับ โอ้โหเกินไปวะ น่าจะหลับหลับลงแล้วล่ะ ก่อนนี้โดนนิกโดโลตบจน <laughs> ไม่รู้จะตบยังไง <laughs> เอาจนได้อ่ะทุกคนนี้ก็คือเกมสุดท้ายนะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะที่มา test นะครับวันนี้ได้หนึ่งคนที่เข้าก็เป็นน้องเป็นทางด้านของ น้องโฟกี้นะได้ไปสองแชมป์ได้เข้าเลยโอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้มา test กันอีกรอบหนึ่งเนาะพี่จะรับทั้งหมดห้าคนนะ